กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับ Temmie ขี้บ่น 101 อีกแล้วนะครับผมซึ่ง คนที่ติดตามช่องผมก็อาจจะรู้กันดีว่ามันเกิดเหี้ยอะไรขึ้นนะครับผมซึ่งก็เป็นอย่างที่ทุกคนคาดเดากันนะครับผมช่องผมโดน Hack ครับผม hooray ครั้งแรกในชีวิตนะฮะบรรลุ achievement ได้เลย ซึ่ง การ Hack ครั้งนี้เนี่ยมันให้อะไรกับผมหลายอย่างมากนะครับผมทั้งความ paranoid ทั้งความกลัว ทั้งความ ตื่นเต้น <laughs> แล้วก็ทั้งความน่าอับอายนะครับผมโอเค เกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับผมภายในหลังบ้านของผม นั่นก็คือ ผมเนี่ยโดน Hack อีเมลนะครับผมมันเอาผมไปทั้งอีเมลเลย และทีนี้เนี่ยพอมันได้เมลผมไปปุ๊บมันเข้าไป YouTube อย่างแรกเลยครับ แล้วทีนี้มันก็เปิด live stream Tesla ไอสัตว์ <laughs> กูมีสปอนเซอร์เป็นอีลอนมัสก์แล้วเว้ย <laughs> ไม่ใช่นะครับ แล้วแม่งก็เปลี่ยนหน้าโปรไฟล์ให้เป็นเทสลา US เหี้ยอะไรของแม่งนะครับผม ซึ่งเป็นประสบการณ์ที่บัดซบมากนะครับ แล้วผมก็สงสัยว่า ทำไมวะทำไมกูถึงได้โดนได้วะนะครับผมก็เลยพยายามที่จะติดต่อไปทาง Online Station ให้เขาช่วย แต่ทันใดนั้นเอง Facebook ผมโดน Hack ไปด้วย ถามว่าทำไม Facebook ผมถึงโดนไปด้วยนะครับผม เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยด้วยความขี้หลงขี้ลืมของผมนะครับผมทำให้ผมนั้นจะต้อง ปรับเปลี่ยนรหัส Facebook แล้วก็รหัสอีเมลเนี่ยให้มันเหมือนกันนะครับผม เพราะงั้น มันก็เลย ในช่วงที่มันได้เมลผมไป มันได้ Facebook ผมไปด้วย บัดซบมาก มันได้ Facebook ผมไปแล้วมันทำอะไร มันระงับถาวร เฮ้ย เชี่ยแผนมึงสูงมาก มึงเอาเมลกูไปแล้วมึงก็ระงับ Facebook กูไม่ให้กูขอความช่วยเหลือด้วย โอ้ my god รีบสมัครเฟซใหม่แล้วก็ติดต่อไปทาง Online Station อย่างไวเลยครับ คือตอนนั้นนี่แบบว่ามันโหวงมากๆอ่ะ มันโคตรจะเคว้งเลยอ่ะหลังจากนั้นผมก็ได้ไปขอความช่วยเหลือจาก พี่ที่ทำงานใน OS คนหนึ่งที่ผมคุยด้วยบ่อยๆนะครับผมก็เขาก็ให้ ติดต่อนู่นนี่ให้กรอกนั่นกรอกนี่ แล้วเดี๋ยวเขาจะได้ไป จัดการติดต่อกับทาง YouTube ทีหลังนะครับผม ซึ่งผมก็ รอไปนะครับผมทำอะไรไม่ได้เลยนะฮะประสบการณ์การโดน Hack ก็คือทำเชี่ยอะไรไม่ได้เลย เราได้แค่รอการยืนยันจากเบื้องบนนะฮะในระหว่างนั้นนี่ผมได้ทำการแบบว่าด้วยความ paranoid ด้วยความกลัว ผมทำการเปลี่ยนรหัสไป 7 รอบนะครับผมทุกรหัสไม่ซ้ำกันเลยสักอันนะฮะแต่ถามว่าจำได้ไหมจำได้ครับจำได้ทุกอันนะครับผมและในช่วงที่รอเนี่ย ผมก็ไปดูช่องผมว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับผมแม่งมีไลฟ์อีลอนมัสแม่งเปลี่ยนภาพปก แม่งเปลี่ยนชื่อช่องนะครับผมแล้วก็ มันลบภาพปกที่ผมทำไว้ออกไปด้วยนะครับผมซึ่งมันเป็นเชี่ยอะไรที่ทำกูกำหมัดมาก ทีนี้ผมก็เลยและในตอนนั้นอ่ะมันไม่ได้log out ผมออกเว้ยผมก็เลยเข้าไปแล้วผมก็ไปปิดไลฟ์เทสลาที่มัน ที่มันขึ้นมานะครับผมโอเคคิดว่าไม่น่ามีอะไรนะครับผมแค่รอน่าจะหายนะฮะแต่ทันใดนั้นเองผ่านไปประมาณ5ชั่วโมง YouTube ผมหายไปเลยนะครับผมด้วยความที่ว่าผมปิดไลฟ์มันไปแล้วใช่ไหมแม่งขึ้นไลฟ์ใหม่ด้วยเว้ยไอ้เหี้ย <laughs> มึงทำไปได้ยังไงวะเนี่ยมึงต้องจิตใจหยาบกร้านขนาดไหนวะและหลังจากผ่านไปประมาณวัน2วันผมก็ได้ account ของผมคืนซึ่งพี่ๆเขาบอกว่านี่เป็นเคสที่ ได้ account คืนได้ไวมากที่สุดแล้วนะครับผมแปลว่าแฮกเกอร์ที่มา Hack ช่องผมนี้ค่อนข้างที่จะ เข้าขั้น noob นะครับผมก็เลยได้คืนไวนิดนึงนะฮะแต่สิ่งที่ไม่ได้กลับคืนมาก็คือ Facebook นะครับผมซึ่งทำให้ผมนั้นจะต้องเปลี่ยน Facebook ใหม่เปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับผมถ้าใครที่ เป็นเพื่อนเก่าเพื่อนแก่ใน Facebook เก่าก็ถ้ายังอยากจะรู้จักกันอยู่ก็ add มาได้นะครับผมชื่อเดิมอะชื่อเดิมชื่อเดิมเลยและสิ่งที่น่าอับอายที่ตามมาอีกอย่างหนึ่งก็คือใน Facebook เก่าผมเนี่ยผม ได้ไปสั่งตุ๊กตาคนอันหนึ่งให้กับคุณแฟนของผมนะครับผมจากเพจขายนะครับผมซึ่ง ผมเนี่ยจ่ายเงินเขาไปแล้วนะฮะแล้วก็รอให้เขามาส่งแต่ว่าเขาเนี่ยติดต่อผมไม่ได้เพราะว่าเบอร์ที่ผมให้เขาไปเนี่ยเป็นเบอร์ของแฟนแล้วแบบเหมือนเขาไม่ได้รับหรือไม่เขาไม่รู้เรื่องด้วยอะไรแบบนี้นะครับผมก็เลยทำให้ติดต่อกันไม่ได้และนั่นเป็นจุดเริ่มต้นของความน่าอับอายเพจขายเนี่ยเขาก็พยายามติดต่อเฟซเก่าของผมหลายรอบมากจนเขารู้สึกว่า เมื่อผมหายไป Facebook ผมมันถูกระงับถาวรแล้วเขาติดต่อผมไม่ได้เลยนะครับผมทำให้เขานั้น <laughs> ไปประกาศตามหาคนหายนะครับผมในเพจของเขานะฮะเขาได้ทำการ ร่างภาพ <laughs> เหมือนได้แบบว่า <laughs> โอ้ชิตแล้วคนกดไลค์พันกว่าคนโอ้พระเจ้าโอ้ความอับอายเขินแบบเขินตัวบิดอะแล้วคือแบบโอ้ my god โอ้ Jesus ให้ตายเด้อแม่งโคตรน่าอับอายเลยไอ้เหี้ยถึงแฮกเกอร์ที่แม่งระงับเฟซกูมึงนะมึงอย่าให้กูเจอมึงเด็ดขาดเลยถ้ากูเจอมึงจับมึงขึงแล้วดึงหมอยทีละเส้นกูสาบานเลยแต่ว่าตอนนี้ได้ติดต่อกันแล้วนะครับผมแล้วก็ได้ คุยกันแล้วกับทางเพจขายนะครับผมตอนนี้เขาลบโพสต์ไปแล้วแหละแต่ว่าผมติดใจรูปก็เลยกด save มาด้วย <laughs> กด save มาด้วยเผื่อแบบว่าได้ใช้เอาไปทำปกอะไรเงี้ยนะครับผมตลกดีตลกดีนะครับผมนานๆทีจะมีเรื่องตลกตลกเข้ามาในชีวิตนะครับผมก็ Facebook แม่งเป็นแหล่งความทรงจำสุดท้ายที่ผมเหลืออยู่ก่อนที่ผมจะอายุเกิน20แต่ว่าช่างแม่งมันมีแต่ความ depressed paranoid แล้วก็ suicidal เพราะงั้นก็ให้มันจางหายไปนั่นแหละนะครับผมนี่ก็เป็นประสบการณ์การโดน Hack ครั้งแรกในชีวิตก็สำหรับใครที่ไม่ได้แบบว่าใส่ใจเรื่องอีเมลขนาดนั้นผมแนะนำว่าให้ไปทำ security ไว้อย่างหนาๆเลยครับนะครับผมเวลาเกิดเรื่องอะไรขึ้นเนี่ยมันจะได้แบบว่าโดนเจาะเข้ามายากหน่อยนะครับผมระวังกันด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ครั้งแรกในการแบบว่าโดนเปิดซิง โดนเปิดซิงการถูก Hack ช่องนะครับผม3คำนะครับผมให้กับคนที่ Hack ผมนะฮะแม่มึงตายนะครับผมแล้วก็จะมีคนบางคนที่มาบอกว่าก็มึงไม่ยอมปกป้อง account ของตัวเองไม่ใช่เหรออย่าหาว่าไม่มีนะครับมันมีคนคิดแบบนี้จริงๆนะฮะผมมี2อย่างที่อยากจะพูดกับคุณครับอย่างแรกครับคุยนะฮะอย่างที่2ปฏิเสธไม่ได้ว่าคุณพูดถูกแค่ 25% นะครับผมเหมือนกับมึงกินข้าวอ่ะเหมือนกับแบบมึงนั่งกินข้าวอยู่ในโรงอาหารอ่ะแล้วก็มีเด็กเกเรที่มาตบหัวมึงอ่ะแบบเพี้ยได้มันดังแบบ แล้วแบบมึงหันไปด่ามันอ่ะแม่มึงตายอ่ะแต่มันหันมาบอกมึงว่าเอ้ยกูอ่ะไม่ผิดนะเว้ยแต่มึงอ่ะผิดที่มึงไม่หลบ เข้าใจไหมฮะเข้าใจ feel ไหมฮะคือมันไม่ใช่สิ่งที่กูควรจะโดนไงนึกออกปะเพราะงั้นก็คิดกันนิดนึงนะครับผมก่อนที่จะคอมเมนต์อะไรนะฮะคือก่อนหน้านี้ไม่มีคนคอมเมนต์ประมาณว่าก็ไม่ยอมดูแล account ของตัวเองก็เลยโดน Hack ไงอะไรเงี้ยนะฮะผมค่อนข้างที่จะมันทำให้ผมนั้นอยากจะเอาส้นตีนยีหัวไอ้คนพวกนี้จริงๆแต่ทำไม่ได้นะครับผมแล้วก็เพจขายแล้วก็ถ้าใครสนใจเพจขายนะผมเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างตรงช่องคอมเมนต์ให้กันแล้วกันนะครับผมก็ถึงช่องผมจะไม่มีสปอนเซอร์เข้าแต่ก็อันนี้ขายให้ฟรีๆนะครับผมเพราะว่าผมชอบเพจนี้นะครับผมเพจแม่งโคตรปั่นนะฮะก็ไปหาดูกันนะครับผมมีของซื้อของขายให้เพียบเลยนะครับถึงมันจะไร้สาระก็เถอะ <laughs> โอเคเอาเป็นว่ามีแค่นี้นะครับผมประสบการณ์การโดน Hack ครั้งแรกในชีวิตไว้เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบาย